อืม
ยังหมอไม่ไหวแล้วนะ
แต่ว่า ยังไง แก๊งกับ
อืม
ประชาชนนะครับจะมี
จริง
ในเรื่องของความแตกต่างก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นแก๊งอะครับที่เขาจะต้องโดนเยอะกว่าเพราะว่า
จริงเหรอเสียงหมอไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เขาสามารถ เขาเรียกว่าผลิตเงินได้มากกว่าแก๊ง
ขอโทษทีคร
แล้วก็ในส่วนของ
ับ
การ blacklist เนี่ย ก็คือ มันจะขึ้นเป็นรายบุคคลถ้าสมมุติว่าเป็นประชาชนแต่ว่าในเรื่องของแก๊งอะครับถ้าสมมุติว่าเราเห็นเสื้อเห็นตัวสูทเห็นตัว hoodie ของเขาหรือว่าในตัวของเสื้อยืดเนี่ย มันบางทีเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาเป็นบุคคลชื่ออะไรหรือว่าถ้าสมมุติว่ามีการที่ เขา เหมือนกับว่าใส่หน้ากากแต่ว่าอยู่ดีแต่ว่ายังใส่สูทของแก๊งอยู่
ได้ครับอ๋อ
เราก็สามารถรู้ได้เลยว่าเขาเป็นแก๊ง
คนพูดทำไมเหมือนจะร้องไห้โอ้ยไม่ได้ 2 ทุ่มลงติ๊บลงไลน์แล้วค่ะ
อะ กรณีที่แบบว่า
พี่หนุ่ย ติ๊บว่าติ๊บควรลงก่อนไหมอ่ะติ๊บก็ไม่
ยกตัวอย่างแก๊งเอตอนนี้ติดแบล็คลิสต์จากทางโรงพยาบาลอยู่แหละยังไม่ได้จ่ายค่าแบล็คลิสต์ยังไม่ได้ปลดแบล็คลิสต์
ติ๊บก็ดูเหมือนจะไม่ไหวเหมือนกันนะ
แล้วเขาไปทำร้ายร่างกายคนในโรงพยาบาลต่ออย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาโดนอะไรเพิ่มไหมหรือว่าก็โดนแค่แบล็คลิสต์อันเก่า
แบบ
ถ้าสมมุติว่า
อืม ติ๊บถ้าติ๊บลงก่อนจะโกรธไหมอ่ะ
ไม่จ่าย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับยังติดแบล็คลิสต์อยู่อะแล้วเขามาแทงคนเพิ่มน่ะในโรงพยาบาลอะไหนๆกูก็ติดแบล็คลิสต์แล้วกูก็เลยเอาเพิ่มเลยอะไรเงี้ย
ถ้าแบบ
ถ้าสมมุติว่าติด
ครับลาเต้
น่าจะโด
ถ้าติ๊บลงก่อนจะโกรธไหมอ่ะ ได้จิ๊บจะขอลงก่อนครับแชท โอ้ยนี่ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณแบบคนดูหลายๆคนเลยครับ เอาอะไรนะ ได้ครับ ขอโทษนะครับที่แบบอาจจะต้องลงก่อนวันนี้เพราะว่า พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าด้วยเดี๋ยวคืนนี้จะไปเก็บของ อย่างออนไม่ไหว ขออนุญาตลงก่อนนะครับ ขอโทษนะครับทุกคนอาจจะอยู่ไม่ถึง2 ทุ่มอีกครึ่งชั่วโมง พรุ่งนี้มีต้องย้ายบ้านตั้งแต่เช้าต้องขนของตั้งแต่เช้าก็เลย จริงๆมันเหมือนต้องนอนเร็วด้วยก็เลยจะเคลียร์อะไรให้เสร็จอะไรเงี้ยครับ ครับ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับไม่โกรธกันนะ ไม่โกรธกันนะครับไม่โกรธนะ เพราะว่า อาจจะไม่ไหว ไม่โกรธวันนี้ก็อาจจะไม่ได้เจอคนคนตรงหน้าด้วย ไม่โกรธกันนะคะทุกคน ขอบคุณครับ โชว์เลิฟ100ไปพักโอ้ขอบคุณครับ โอ้ย ขอบคุณครับ
นุยขีดล่างแซง19เชียร์ x 100
โอ้ขอบคุณ คุณโอ้ขอบคุณพี่นุ้ยครับสำหรับ100 bit ครับแล้วก็ ขอบคุณ SR เพชรใช่ไหมครับ ขอบคุณสำหรับซับ1 เดือนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ขอโทษทีนะครับ จะขออนุญาตลงโกก่อนนะ คิดว่า ก็ เดี๋ยวคนตรงหน้าเขาก็คงน่าจะมาแหละจิ๊บว่า ก็ เดี๋ยวถ้าคนตรงหน้ามาไป ดูคนตรงหน้าก็ได้ค่ะเดี๋ยวจิ๊บวันนี้จิ๊บขออนุญาตพักก่อนนะ ครับทุกคนกินข้าวด้วยนะคะ กินข้าวด้วยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคนคนตรงหน้าอยู่สิ้นเดือนโอเคครับได้ครับ ฝากบอกคนตรงหน้าให้กินข้าวด้วยนะครับขอบคุณครับล้อเล่นครับล้อเล่น ครับบ๊ายบายครับเจอกันครับทุกคนเจอกันบ๊ายบายนะ บ๊ายบายครับ อย่าลืมนะคะฝากบอกคนตรงหน้าให้เขาทานข้าวบ้างนะครับ ครับ สวัสดีครับเจอกันครับทุกคน